อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะ G Herb นะฮะใครที่ใช้ก็จะหลงรักเขานะคะสำหรับยาสีฟัน G Herb เอ้ยทำไมถึงหลงรักยาสีฟัน
อืม
ยาสีฟันก็ขายมาเป็นร้อยๆเป็นพันๆยี่ห้อตามท้องตลาด แต่พันๆยี่ห้อเนี่ยคุณผู้ชมลองใช้ทุกยี่ห้อหรือยังครับว่าบางยี่ห้อเนี่ยเราก็แพ้นะคะ
อืม
บางยี่ห้อก็ไม่สะอาด บางยี่ห้อใช้แล้วก็บอกว่ากำจัดกลิ่นปากก็กำจัดได้ไม่กี่ชั่วโมงก็กลับมาเหม็นเหมือนเดิม
อืม ครับ
แต่ G Herb เอาอยู่นะฮะแล้วก็ปากไม่ลอกด้วย วันนี้พี่เต๋าบอกเลยนะฮะขนาดคนกินสตอนะฮะกุ้งผัดสตอกะปินะฮะใส่สตอประมาณ2กำมือเนี่ยนะฮะ ยังเอาอยู่อ่ะ
อืม
ยังเอาอยู่อ่ะก็มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
ครับ
มันมีบางยี่ห้อบอกว่ากำจัดกลิ่นปากได้ดีได้ดี ก็แพงเหมือนกันก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออ
แต่ตัวนี้เอาอยู่จริง ๆราคาหลักร้อยด้วยอันนั้นหลายร้อยนะ700-800นะแต่อันนี้หลักราคาหลักไม่กี่ร้อยเองคุณผู้ชมนะฮะจัดโปรพิเศษคุณผู้ชมนะวันนี้
ครับ ครับ ครับ
G Herb ค่ะ
1หลอดนะครับ120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับราคาหลอดละ230 บาทแต่ถ้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมสนใจนะฮะซื้อไปเลยเป็นเซตโปรโมชั่นเลยซื้อ5หลอดวันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับส่งฟรีสำหรับคนเพาะโมนเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนะครับสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ครับ
ค่ะ
0957184624 หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเม้าท์มันส์คันปากนี่เบอร์นี้เช่นเดียวกันครับโทรเลยนะฮะ
ค่ะ
090 089 9995 นะครับ
อ่ะนะฮะ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้นะฮะเราไปดูคุณแอนนาดีกว่านะครับแอนนาเซเลบริตี้แจงดราม่ายุ่งเสื้อผ้าของคนตายขายเสื้อผ้าคุณแตงโมนะฮะ งานนี้นะครับก็อยู่ๆก็เกิดดราม่าขึ้นมาซะงั้นนะฮะคือล่าสุดเนี่ยไปเอาเสื้อผ้ามาขายเนี่ยก็ทัวร์ลงอีกคนก็บอกว่าทำไมเอาเสื้อผ้าของคุณแตงโมมาขายทำไมไปยุ่งของคนตายทำไมคุณแอนนาก็เลยต้องมาชี้แจงบอกว่าต้องเล่าว่าตอนนี้บ้านโมมี2หลังนะฮะโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วและคุณแม่เขาจะคลีนบ้านและเขาเองก็ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าเขาถามแอนนาว่าจะทำยังไงดีกับเสื้อผ้ากลุ่มนี้นะฮะเอาไปทำอะไรได้บ้างคุณแอนเลยบอกว่าปกติเวลาโมอยู่โมชอบเอาไปขายนะฮะก็เลยเอาเงินเนี่ยเอาเสื้อผ้าชุดกลุ่มนั้นเนี่ยไปขายแล้วก็เอาเงินไปทำบุญคุณแอนนาก็เลยบอกว่างั้นเอาเงินไปทำบุญไหมแม่แม่ก็บอกว่าโอเคแสดงว่าขออนุญาตแม่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราเป็นคนเสนอเองว่าครึ่งหนึ่งก็ให้แม่นะอีกครึ่งหนึ่งก็ขออนุญาตไปทำบุญไปช่วยน้องหมาน้องแมวเอาไปไว้ไปให้โบสถ์ก็ได้นะฮะหรือก็ตัดปัญหาที่ว่าเงินจะให้แม่แอนนาก็จะควักออกเองอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้ไม่มีดราม่าแล้วก็เงินในส่วนทำบุญก็คือใครซื้อมาเท่าไหร่ก็ทำบุญ 100% เลยจบๆไปแล้วคุณเบิร์ตก็มาช่วยคัดเสื้อผ้าด้วยนะฮะวันนั้นคุณแอนนาก็คุณเบิร์ตแล้วก็แก๊งชั้น2เนี่ยก็คุณทิโปก็อยู่เหมือนกันแต่ว่าเสื้อผ้าบางตัวมันก็มี story เราก็ไม่ได้ขายแล้วก็ย้ำว่าคืออยากจะบอกว่าเงินที่ได้ทั้งหมดทำบุญแน่นอน 100% และที่บอกว่าเอาเสื้อผ้าเขามาขายเนี่ยก็ต้องยืนยันชัดเจนว่าแม่เป็นคนอนุญาตแล้วก็เป็นขอให้คุณแอนนาเนี่ยมาขายเองด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ในดราม่าแรกที่เป็นกรณีเอาเสื้อผ้าของคุณแตงโมมาขายนะครับส่วนอีกดราม่าหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้พูดตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่คุณแอนนาไปเดินแบบที่ปารีสใช่ไหมที่มีกระแสบอกว่าไปยัดเงินหรือเปล่าหรือไปให้เงินเขาหรือเปล่าเลยได้ไปเดินบนนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
งานนี้นะครับคุณแอนนายืนยันยอมรับชัดเจนแล้วว่า รับว่าจ่ายเงิน100,000 บาทจริงแต่เป็นการจ้าง
จ่ายจ้างเอเจนซี่
จ้างเอซี่ก็คือไปทำอะไรไปหางานไปหาดีลงานต่างๆมาแล้ว
<coughs> มีงานเหมาะกับแอนนาให้เอามาได้เลย
ครับงานนี้ครับทำเอาชาวเน็ตก็หลายคนเกิดความสงสัยโดยเธอเนี่ยบอกว่าก็ยอมรับเลยนะครับว่าแอนนาเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินแต่ที่จะยอมรับในวันนี้ก็คือแอนนามีเอเจนซี่คือปกติแล้วเนี่ยนางแบบเขาก็จะมีเอเจนซี่หรือต้นสังกัดของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่แอนนาเนี่ยจ้างเอเจนซี่ดูแลไม่ได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่นะคะแต่แอนนาจ้างเอเจนซี่เลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง rate ที่จ้างคือน้อยมากหลักแสนต่อเดือนนะฮะเวลาที่มีงานเขาก็จะส่งเมลมาให้เราดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าแต่ละงานมีงานที่ไหนจัดอะไรคอนเซปต์อะไรที่จะไป
อืม
cast ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือการจ่ายเหมือนจ่ายค่านายหน้าใช้คำว่านายหน้าเนี่ยป้าแม่ถ้าป้าเข้าใจกันแล้วเนาะ
ได้ค่ะ เขาให้หางานให้ไง
หางานให้อ่ะแต่ไม่ได้ไปจ่ายให้กับเจ้าของแบรนด์อย่างที่เป็นข่าวบอกว่าเป็นล้านด้วยไปเดินบนรันเวย์
อืม มัน
ไม่ใช่
คือแอนนาเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันมันไป
ได้
cast สองรอบ
อืม
<coughs> รอบแรกมันอ้วนแล้วก็ มันประมา เขาเจ้าของไอ้แบรนด์เนี้ยเขาก็ไม่เอามันก็เลยกลับไปใหม่แล้วก็มันไปเอานมออกแล้วเขาก็มันไปเอานมออกแล้วมันก็บินไปลงเยอรมัน
อืม อืม
มันบอกว่าถ้ามันรวยจริงอ่ะมันบินไปลงฝรั่งเศสเลยไม่ต้องไปลงเยอรมันแล้วขับรถต่อไปหรอก
อ่า อืม
เพราะมัน save cost
อืม
แล้วก็เสร็จทีนี้มันผ่านในฐานะที่ว่ามันแอนนาเนี่ยมันเป็น trans
อืม
นะฮะ หนึ่งสองมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ประวัติชีวิตมันน่าสนใจ
ครับ อืม
ประวัติการทำงานมันน่าสนใจมันก็เลยได้
อืม
มันก็เล่าให้ฟังบอกว่าค่าตัวที่ได้มา10,000 กว่าบาท
ครับ
มันไม่คุ้มหรอกที่จะไปจ่ายเป็นล้าน
อืม อืม
10,000 กว่าบาทพี่แม่มันเล่าให้เพื่อนพี่เต๋าฟังบอก10,000 กว่าบาทเองแม่ไม่ใช่หมื่นหมื่นปลายๆนะหมื่นต้นๆ10,000 กว่าบาทแต่ว่าหนูอยากจะได้ภาพตรงนี้เพื่อที่จะไปต่อยอดตรงอื่น
อืม
ก็แค่นั้น
ครับ
มันไม่ได้ไปจ่ายเงินโอ้ไปจ้างเอเจนซี่บอกว่าถ้ามีงานที่เขาต้องการ trans หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย ให้เอามาหามันเลยทำเสนอชื่อมันเลยแล้วเดี๋ยวมันจะไป
อ่า
cast
อืม
นั่นแหละแค่นั้นไม่มีอะไร
อืมนะฮะ
มันไม่โกหกหรอกเรื่องพวกนี้มันจับโป๊ะกันได้
ครับ อืมนะครับส่วนเรื่องของเสื้อผ้าก็อย่างที่บอกไปขออนุญาตแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ขายไปเถอะเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ให้มอดกินเหรอคะ
เออ
ก็ขายเพราะแม่เขาขายบ้านแล้วนี่
ครับ
บ้านสองหลังเขาขายแล้วนะคะ
อืม
ขายแล้วนะคะ
ครับเมื่อวานนี้นะฮะงานวันเกิดคุณแม่นะครับสุดชื่นมื่นเลยเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยเพราะว่าสุดชื่นมื่นครับปอและโรเบิร์ตนะฮะ
ค่ะ ลูกชาย
หอบของขวัญวันเกิดไปให้กับแม่แตงโมนะครับเวลา 21 นาฬิกาครับที่งานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดของแม่พนิดานะครับแล้วก็งานเลี้ยงขอบคุณสื่อไฮโซปอและโรเบิร์ตเนี่ยกลุ่มเพื่อนบนเรือสปีดโบ๊ทก็ได้เดินทางมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนางพนิดาแม่ของคุณแตงโมนะครับพร้อมกับนำของขวัญมามอบให้กับแม่แตงโมด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยมีบางช่วงที่แม่เนี่ยจับมือของปอแล้วก็โรเบิร์ตนะฮะต่อหน้าสื่อนะครับก่อนที่จะ
ค่ะ
พูดคุยกันปอก็บอกว่า วันนี้เนี่ยคุณแม่ให้เกียรติเชิญพวกเราสองคนมาเรารู้สึกดีใจที่คุณแม่เห็นเราทั้งสองคนเป็นลูก
ค่ะ
และวันนี้ก็มาขออนุญาตเป็นลูกชายคุณแม่เพื่อเป็นสักขีพยานในการเป็นลูกชายของคุณแม่ที่จะดูแลคุณแม่แล้วกันนะครับขณะที่
ค่ะ
ด้านของแม่แตงโมเองนะครับได้ยินจากคุณปอโรเบิร์ตพูดแบบนั้นแล้วก็บอกว่าทั้งสองเนี่ยก็เป็นลูกชายมากกว่า4 เดือนแล้วลูกชายทั้งสองคนนี้ก็น่ารักและคุณแม่ก็ดีใจที่มีลูกที่พูดกันรู้เรื่องไม่งอแง
อืม นะฮะ
ก่อนที่จะพากันเดินไปนั่งรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกันอย่างมีความสุขและชื่นมื่นนะจ๊ะ
อีกคนนึงเป็นแขกเซอร์ไพรส์
จ้ะ
พี่เดชาทนายเดชาก็มาแต่ลูกชายอีกคนนึงหายไป
ไปเหมือนกัน ใครอ่ะ
<laughs> ลูกชายสองคนหายไป
อืม
<laughs> ต่อออ่างกับต่อเต่าหายไป
อืม
ลูกรัก
อืม
น่าจะอ่วมอยู่นะ
อืม
เห็นว่าเขาจะฟ้องกลับด้วยนี่นะคะ อ่ะก็ติดตามกันต่อไปเนาะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเรื่องนี้นะคะมันก็ขอให้มันจบลงดีๆแล้วกันค่ะ
ครับ อืม
นะคะอุบัติเหตุคืออุบัติเหตุนะคะใครที่ยังไปเพ้อเจ้ออยู่ว่าเป็นฆาตกรรมก็มึงก็ไปหาหลักฐานมานะคะแล้วมึงก็ฟ้องเองจะโดนรวบเองนะคะ
อืม
อ่ะ
อ่ะหมดแล้วครับวันนี้
ฝากไว้ด้วยค่ะ G Herb ค่ะ
ครับใครมีปัญหาเรื่องกินปากฟันผุคราบหินปูนฟันเหลืองคราบจากชากาแฟสูบบุหรี่หรือแอลกอฮอล์นะครับสามารถใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม G Herb จัดเลยครับ1หลอดวันนี้ใช้ได้นาน 2-3 เดือนหลอดละ230 บาทแต่ถ้าวันนี้ครับใครสนใจซื้อเป็นเซตครับซื้อ5หลอดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับโทรเลยครับ095
ใช่ค่ะ
718 4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอนะครับส่วนใครอยากจะลงโฆษณามาวางได้หน้าเหมือนยาสีฟัน G Herb ครับก็โทรได้เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันครับ 0900899995 นะฮะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ